แม่ปุ้ยก็ต้องลงทุนหน่อย จ้างช่างผมช่างหน้า ซื้อเครื่องบินลงทุนเช่าโรงแรมให้เขาเลยไปแต่งจากโรงแรมไปเลย เพราะว่า แอนโทเนียเวลาออกงานน่ะที่เข้ากองออกงานแล้วผมเผ้าไม่สวยไม่มีคนทำให้ แม่ปุ้ยรวยเป็นพันล้านนะครั้งนี้ ปีนี้ปีทองยังจะขี้เหนียวอยู่เหรอแม่ปุ้ยจะเอาฟรีทุกอย่างเหรอ ตอนนี้จ้างช่างแต่งหน้าทำผมไปเลย ออกค่าตั๋วเครื่องบินให้เขาออกค่าโรงแรมให้เขาแล้วให้แอนโทเนียแต่งจากโรงแรมไปเลยแม่ปุ้ย ปีนี้กำไรเป็นพันล้านยังจะขี้เหนียวอีกเหรอแม่ปุ้ย จะเอาเปรียบนางงามไปถึงไหนแม่ปุ้ยมิสยูนิเวิร์ส ควักเงินเลยสักล้านหนึ่งเอาช่างหน้าช่างผมไป แต่งให้แอนโทเนีย แล้วถ้าไปกองอ่ะก่อนแต่งจากโรงแรมไปเลย เพราะไอ้ทีมหมู่บ้านน่ะมันแต่งให้นางงามตั้ง70 กว่าคนน่ะมันไม่มีเวลาหรอก ไม่ต้องให้มันมายุ่ง นางงามของเราสวยๆพอไปถึงก็ไปให้มันแต่งกลายเป็นกระเทย และชุดเสื้อผ้าของแอนโทเนียต้องเอาสีสดๆไปปุ้ย ไม่ใช่ไปเอาเสื้อผ้าสีมืดๆดำๆเพราะว่าแอนโทเนียผิวมันดำ ผิวสีน้ำผึ้งมันต้องใส่สีสดๆมันถึงจะขึ้น ไปให้ใส่ชุดสีดำๆเก่าๆอย่างเงี้ยมันไม่ขึ้น แม่ปุ้ยต้องปรับปรุงด่วนเรายังมีเวลา ประตูน้ำอ่ะ ถูกแพลตินัมมามีเสื้อผ้าถูกๆชุดหนึ่งไม่กี่พัน เพราะแอนโทเนียเขาหุ่นดีอะไรก็ใส่ได้ ให้คนมาเดินเลยซื้อแล้วส่งไปเลย จะขี้เหนียวไปถึงไหนแม่ปุ้ยมิสยูนิเวิร์ส